วันนี้ฉันจะมีเงินจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามา พลังงานนั้นมันจะไปกระตุ้นและปลุกเราให้เราอยากลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อเป้าหมายของเรา ง่ายนิดเดียวคือทำตรงกันข้ามให้หมด ถ้าอะไรที่มันทำให้คุณกลัว คุณก็แค่ลงมือทำ รู้ไหมว่าเหตุผลที่คุณไม่ดึงดูดเงินหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยไม่ดึงดูดเงินเข้ามานะเหตุผลแรกเลยนั่นก็คือเป็นเรื่องของความกลัวฟังกันมาเยอะแล้วนะเรื่องของความกลัวเนี่ยแน่นอนความกลัวมันมีผลกระทบในทุกๆด้านไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความสัมพันธ์ความสุขต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของเงินถ้าวันนี้ความกลัวมันแบบปลูกฝังเข้าไปในความคิดของเราเนี่ยสิ่งที่มันน่ากลัวความกลัวคืออะไรรู้ป่ะมันคือตัวที่ดักไม่ให้เราลงมือทำในสิ่งที่มันจะพาไปสู่เส้นทางของการเงินมันไม่มีเงินอยู่ๆลอยมาแล้วหล่นทับใส่เราแต่ว่ามันเกิดจากสิ่งที่เราเนี่ยมีความกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะคิดว่าเราเนี่ยรวยได้กล้าที่จะเลือกเส้นทางที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือว่าดึงดูดเงินได้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีความกลัวเป็นตัวตั้งเนี่ยโอกาสที่เราจะลงมือทำหรือการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นไปได้ยากฉะนั้นเนี่ยความกลัวจึงเป็นตัวที่ฉุดรั้งนะคะส่วนที่สองเลยก็นั่นก็คือมันมีกรอบความเชื่อที่ติดมาจากเก่าอะคือหลายคนนะแน่นอนคนเราอะเลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าบางครั้งอะครอบครัวเดิมๆเนี่ยอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่เงินไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็ถูกปลูกฝังมาว่าเราเป็นคนจนเราแบบรวยอย่างคนอื่นไม่ได้หรอกหรือว่าบางครั้งเนี่ยเรามีโอกาสแค่นี้บางครั้งการปลูกฝังมาแบบนี้หลายๆคนก็รู้สึกว่าก็รวยไม่ได้เกิดมาจนอยู่แล้วฉะนั้นก็ต้องทำงานการศึกษาที่มีอยู่นั่นน่ะรู้ไหมว่าหลายคนพลิกชีวิตเพราะเปลี่ยนความคิดเรื่องนี้ไม่ยอมให้กรอบเดิมๆเนี่ยมาบล็อกนะคะเขาจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนอะและเขากล้าที่จะตัดสินใจว่าเขาเป็นคนรวยได้พอมันมีความเชื่อว่าเขารวยได้ฉะนั้นเนี่ยมันจะมาที่ข้อต่อไปพอเวลาโอกาสดีๆวิ่งเข้ามาเขาก็จะคุบมันแล้วก็มองหาว่ามันมีอะไรที่สามารถที่สร้างเม็ดเงินได้ความร่ำรวยหรือการดึงดูดเรื่องเงินมันมาจากสิ่งรอบตัวเรามันเกิดจากพลังงานความคิดว่าวันนี้เราคิดถึงอะไรเป็นสิ่งแรกในตอนเช้าถ้าเราคิดถึงความขาดแคลนในตอนเช้าพลังงานดึงดูดเรื่องเงินมันก็จะหายไปและมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่กล้าลงมือทำแต่ถ้าวันนี้เราคิดถึงความเหลือเฟือคิดถึงพลังคิดถึงว่าวันนี้ฉันจะมีเงินจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาพลังงานนั้นมันจะไปกระตุ้นและปลุกเราให้เราอยากลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อเป้าหมายของเราฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบ3ส่วนนี้สำคัญมากๆในการที่จะฉุดรั้งให้การดึงดูดเงินของคุณเนี่ยมันห่างไกล ง่ายนิดเดียวคือทำตรงกันข้ามให้หมด ถ้าอะไรที่มันทำให้คุณกลัว คุณก็แค่ลงมือทำเมื่อไหร่ที่เราลงมือทำมันจะทำให้เรารู้ทันทีเลยว่า วิธีการต่างๆมันง่ายแค่นั้นเอง คนจะกลัวในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนหรือไม่รู้ ฉะนั้นกล้าที่จะลงมือทำก่อนนะคะ ส่วนที่2ก็คืออะไรที่มันเป็นกรอบความเชื่อจงเชื่อว่าเรารวยได้ตราบใดที่ยังมีสมองยังมีสองมือ เราสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเราเอง แล้วก็ส่วนที่3มองหาโอกาสในทุกที่ อะไรที่วิ่งเข้ามานั่นคือโอกาส แต่ขอให้เป็นโอกาสในทางที่ดี แล้วคุณสามารถที่จะปลุกพลังงานดึงดูดเรื่องเงินแบบง่ายๆ แล้วครูบีบีจะเอาเทคนิคมากมายเกี่ยวกับการดึงดูดพลังงานของเงินมาฝากกันนะจ๊ะ พบกันในครั้งต่อไปกับครูบีบี ธนัฎฐา ไชยวงศ์วัฒน์ค่ะ ลุกขึ้นมาปลุกพลังงานของเงินเพิ่มในกระเป๋ากันเลยนะจ๊ะ